สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คลิปนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียววงเล็บหนึ่งครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ การงอกของเมล็ดพืชนั้นเมื่องอกจากเมล็ดแล้ว พืชจะสามารถเจริญเติบโต และดำรงชีวิตต่อไปได้ ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆที่จำเป็น เรามาดูการทดลองต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วกันครับ อันนี้เป็นรูปภาพของต้นถั่วเขียวกระถางใบที่หนึ่งครับ กระถางใบที่หนึ่งนั้นจะรดน้ำทุกวัน วางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง และได้รับอากาศครับ ภาพแรกนะครับ เป็นภาพของต้นถั่วเขียวในวันที่สองนะครับ วัดความสูงได้ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรครับ วันที่สี่ วัดความสูงได้ สิบสี่ เซนติเมตรครับ และวันที่หก วัดความสูงได้ สิบห้า เซนติเมตรครับ กระถางใบที่สองนะครับ กระถางใบที่สองจะไม่รดน้ำ วางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง และได้รับอากาศครับ วันที่สอง วัดความสูงได้ สิบห้า เซนติเมตรครับ วันที่สี่ ต้นถั่วเขียวในกระถางใบที่สองนี้ เหี่ยวเฉาครับ และในวันที่หก ต้นถั่วเขียวในกระถางใบที่สองนี้ ตายครับ เวลานักเรียนบันทึกลงไปในหนังสือนะครับ วันที่สี่และวันที่หกนั้น ไม่ต้องวาดกราฟนะครับ ให้เขียนลงไปในช่องว่า เหี่ยวเฉาในวันที่สี่ และเขียนคำว่า ตายในวันที่หกครับ กระถางใบที่สามครับ รดน้ำทุกวัน ใช้กล่องทึบครอบกระถาง และได้รับอากาศครับ ในวันที่สอง วัดความสูงได้ ยี่สิบสอง เซนติเมตร วันที่สี่ วัดความสูงได้ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร และในวันที่หก วัดความสูงได้ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรครับ และกระถางใบที่สี่นะครับ กระถางใบที่สี่นั้นรดน้ำให้ชุ่ม ใส่ในถุงพลาสติกใส รัดปากถุงให้แน่น วางในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง ในวันที่สองนะครับ วัดความสูงได้ สิบเก้า เซนติเมตร วันที่สี่ วัดความสูงได้ ยี่สิบ เซนติเมตร และวันที่หก วัดความสูงได้ ยี่สิบสาม เซนติเมตรครับ เมื่อนักเรียนได้สังเกตการทดลองไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนแผนภูมิแท่งนะครับ บันทึกลงไปในกราฟในหนังสือของนักเรียนนะครับ โดยบันทึกในช่องของวันที่สอง ในช่องของวันที่สี่ และในช่องของวันที่หกครับ ส่วนช่องของวันที่แปดและสิบยังไม่ต้องทำนะครับ รอดูการทดลองต่อไปนะครับ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับเด็กๆ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ